และ 9 10 4 9 8 และ 9 10นับอีกที นับอีกที 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 4 9 8 9 10 4 9 8 9 10เลิกนับแล้ว เลิกนับแล้ว มือเร็วมากเลย ร้องเพลงเนาะเรียกเพื่อนเร็ว รอฉันรอเธออยู่ แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร นัดกันไว้ทำไมไม่มา ฉันเป็นห่วงฉันเป็นห่วงตัวเธอ เฝ้าชะเง้อชะแงคอยหา นัดไว้ทำไมไม่มา นัดไว้ทำไมไม่มา โอ้เธอจ๋าอย่าช้ารีบหน่อย รีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อย เร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อย เร็วเร็วไว ส่งของไปลงมาแปลงกาย นันทาเทพธิดา โสภาโสภีเป็นกุลสตรีมีความงดงาม 1 2 3 4 9 10เดี๋ยวเราจะสวดมนต์ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ ข้าพเจ้ อภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานกราบ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนะมัสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโน ปรบมือแตะ เสาธงอยู่ไหน หันหน้าไป ทางนั้นแหละ แถวแถวแถว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เก้า 10 ฟังสิ
ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เวทีอยู่ไหนหันหน้าไปทางนั้นแหละ ไทยใจกตัญญูรู้คุณชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เรานักเรียนจะต้องประพฤติตน ให้อยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียน มีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น เรานักเรียนจะต้องปฏิบัติตนไม่ให้เป็นที่เดือดร้อนต่ ตนเองและผู้อื่น ให้เด็กๆค่อยๆนั่งลง วันนี้เป็นกิจกรรมเวทีหนูน้อย ชั้นอนุบาลหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอเชิญครูต้นตาลค่ะ
คุณครูค่ะมีคนแย่งโพยค่ะ นี่ค่ะไปดูโพยของคุณแม่ค่ะ อ้าว สวัสดีค่ะ ปรบมือ5 ครั้ง แสดงว่าพร้อมฟังแน่นอนขอดังๆกว่านี้ พร้อมมากปรบใหม่อีกที พร้อมที่สุดเลยเอาปรบให้ดีกว่าเดิม อันนี้พร้อมมากเลย วันนี้เป็นวัน วันนี้เป็นวันศุกร์ วันศุกร์วันนี้เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์แต่ว่าพิเศษกว่านั้นคือ เวทีหนู น้อยวันนี้เป็นของระดับชั้นอนุบาลหนึ่งเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะคะว่า บนเวทีเนี่ย ทำอะไรกันบ้างแล้วเด็กๆนะตาดูบนเวทีแต่ต้องพิเศษกว่านั้นคือการใช้หูฟัง คุณการใช้หูฟังของอนุบาลสามก่อนว่าพร้อมหรือเปล่า ไม่มีจอใช่ไหมคะ <laughs> เอ๊เสียงมาจากฝั่งนี้หรือเปล่า ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก เดี๋ยวจะเอาไมค์ให้เลยเดี๋ยวยื่นรอยื่นไมค์ให้ก่อน อนุบาลสองมีหรือเปล่า เด็กๆนะคะต้องใช้สายตาอันแหลมคมแล้วโฟกัสที่หน้าเวทีของเราแล้วแต่ก็มีคนยืนบังอยู่กำลังมาลุมมาตุ้มกันอยู่นะคะ ท่านผู้ชมกรุณายกซ้ายยกขวามองเองนะคะเพราะว่า โอเคมีพื้นที่ในการมองแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ จากนั้น ท่านผู้ชมเอามือจับหัว จับหู เอามือปิดปาก พร้อมที่จะฟังหรือยังคะ พร้อมแล้วเนาะ ตาวิเศษอันแหลมคม ดูบนเวที ส่วน